กฎหมายที่เราคุยกันนะครับกำลังจะมีผลบังคับใช้แล้ว และนี่คืออีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งนะครับการแบนรถ EV จีนจากของยุโรปนะฮะไม่เกิดขึ้นนะฮะไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะเรื่องพวกนี้นะตกใจเหมือนกันนะว่าโลกเราเนี่ยดำเนินมาถึงจุดนี้ได้ ยุโรปเนี่ยประกาศตัวเองเป็นมหาอำนาจทางด้าน automobile มานานนะ คุณเห็นแบรนด์ก็รู้นะแบรนด์รถเยอรมันเนี่ยมันครองใจผู้คนทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวมานานนี่แค่ขึ้นยี่ห้อก็รู้แล้วนะครับรถหรูยุโรปเนี่ยวันนี้เนี่ยมันถึงขั้นที่จะต้องกีดกันกันแล้วใช่ไหมนะก็กลัวเรียกว่ากลัวจีนนะกันนะแล้วก็จีนเนี่ยกำลังจะบุกแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ article นี้น่าสนใจมากๆนะแสดงให้เห็นถึงต้นทุนการผลิตของจีนที่โคตรเจ๋งนะฮะแล้วก็กำลังจะ beat ยุโรปแบบจริงๆ beat ไปแล้วแหละนะครับคุณดูนะ เดี๋ยวผมลงมาดู tariff เนี่ยจะเกิดขึ้นนะ จะแบนรถจีนเนี่ยแล้วก็เพิ่ม tax ไปถึง 48%ภายในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ July 4th up to 48%แล้วแต่ว่าใครโดนเยอะโดนน้อยนะครับ ถ้าใครผลิตเองเยอะก็จะโดนน้อยหน่อยนะ BYD เนี่ยโดนน้อยสุด ผมไปสืบมาแล้ว BYD Effect น้อยสุดนะครับ แต่ว่าค่ายอื่นเนี่ยจะโดนเยอะหน่อยนะ BYD นี่เหมือนติดปีกเลยนะ มีผลกับตัวเองน้อยงั้นอาจจะแทบจะขายราคาเดิมได้ในยุโรปนะฮะโคตรน่ากลัวเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ถ้าคุณอ่าน article นะมันค่อนข้างน่าสลดเหมือนกันนะ นี่คือออกมาจากปากของยุโรปเองนะผมพามาดูแล้วนี่คือการลดต้นทุนกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นถึงต้นทุนนะแล้วก็การผลิตของเซลล์แบตเตอรี่ในจีนยุโรปแล้วก็ global นะคุณดูนะ สีแดงเนี่ยคือจีนดูการผลิตของจีนนะครับ beat ยุโรปแบบไม่เห็นฝุ่นนะคือทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นด้วย scale economy of scale นะแล้วคอนเซปต์ของการผลิตจำนวนเยอะๆของจีนตอนนี้เนี่ยมันทิ้งห่างยุโรปไปจนแบบว่ามันเละเทะไปแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าสลดคุณดูการให้สัมภาษณ์ของยุโรปนะฮะนี่เซบาสเตียนโบฟนะครับเป็น Chief Operating Officer ของ Volkswagen เขียนแบบไม่อายโลกละตอนนี้บอกเลยนะบอกว่า we are changing from teacher to become student <laughs> ถ้าแปลภาษาอังกฤษนี่แปลแล้วตลกนะเรากำลังเปลี่ยนตัวเองนะจากคุณครูมาเป็นนักเรียน วันแรกเนี่ยเรามาจีนเพื่อมาสอนงานคนจีนให้ทำรถยนต์เป็น วันนี้นะกำลังจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนเรียนนะฮะให้คนจีนมาสอนเราทำรถแทน ตอนนี้ออกมาจากปากChief Operating Officer ของ Volkswagen เองเลยนะที่ก็เปิดสาขาอยู่ที่จีนนะบอกว่าตอนนี้เองต้องให้คนจีนกลับมาสอนเราแล้วนะฮะเราก็ต้องยอมรับสักทีตื่นแล้วนะยุโรปว่าเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจโลกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะหลายๆเทคโนโลยีเราเป็นคนตามแล้วเราต้องเรียนรู้จากเขาอีกต่างหากนะครับ We have to pay all focus becoming faster นะครับถ้าเราอยากจะกลับมานะหมายถึงยุโรปนะเราต้องเร็วกว่านี้แล้วต้องลดต้นทุนให้ได้มากกว่านี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไง ยุโรปจะกลับมาได้ไหมนะจะทำให้ faster แบบที่ว่าไหมแล้วก็จะลดต้นทุนได้เยอะอย่างที่จีนทำได้ไหมนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้เรียกว่าหนักหนาจริงๆนะแล้วก็ออกมาจากปากคนยุโรปเองว่าตอนนี้จาก teacher ต้องเป็น student แล้วนะต้องไปเรียนจากคนจีนแทน น่าสนใจครับ ตอนนี้เทคโนโลยีผลิตเซลล์ของจีนไปไกล มากๆ แล้วก็กำลังจะเป็นจริงๆเป็น number one แล้วล่ะ แล้วก็ทิศทางก็จะทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะฮะดูจากกราฟก็พอเข้าใจ งั้นกลับมาที่ข่าวเมื่อกี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่จีนกำลังจะมีต่อยุโรปจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าตอนนี้ยุโรปกำลังจะแบนจีนเหลืออีกไม่กี่วันนะเรียกว่าสัปดาห์หน้าแล้วกันนะต้นเดือนนะวันที่ 4 กรกฎาคมจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ ยุโรปจะแบนจีนแบบเต็มตัวกำลังจะมีcomponent หรือมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเหลือคงค้างเต็มเลยก็ต้องไหลไปตลาดอื่นแทน จีนเนี่ยตอนนี้กำลังวุ่นวายนะครับแล้ววุ่นวายเกี่ยวกับการปรับตัวจะทำยังไงดีจะปรับโครงสร้างอะไรกันยังไงดีรวมถึงรัฐบาลด้วยนะมีการเรียกร้องให้แบนกลับไปเลยนะฮะตอนนี้ก็สีจิ้นผิงเองก็ยังไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามนะครับเพราะว่ายังอยากรักษาความสัมพันธ์กับยุโรปอยู่ อย่าลืมนะความสัมพันธ์มันซ้ำซ้อนนะมันไม่ใช่ว่าคุณทำฉันฉันจะทำคุณกลับนะเพราะมันมีผู้ผลิตหรือมันมี manufacturer นะอย่างสัญชาติอเมริกาเยอรมันเนี่ยมาลงทุนในจีนเยอะมากเลยนะโฟกนะสวาเกนโอ้โหลงแบบเต็มตัวเลยปราศจากจีนนี่คือไลท์ก็คือตายไปเลยนะฮะเบนซ์ BM ก็ไปลงที่จีนกันหมดนะการที่ไปทำอะไรรุนแรงแบบนั้นเนี่ยมันก็คือการเตะนักลงทุนพวกนี้ออกจากประเทศไปด้วยในเวลาเดียวกันมันคือการถ้าจะตอบโต้ยุโรปกลับเนี่ยมันคือการเฉือนเนื้อตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็รู้อยู่นะ เมืองจีนเนี่ยเขาอยากให้นักลงทุนต่างชาติไปลงทุนจะตาย ก็เรียกนักลงทุนรัวๆเลย แล้วตอนนี้ไปกีดกันเขาต่ออีก เพราะฉะนั้นจีนขาหนึ่งก็ไม่กล้าทำอะไร แต่ขาหนึ่งก็โดนยุโรปเล่นซะหนักเลยนะ 48%เนี่ยซึ่งยุโรปก็คงประเมินมาแล้วแหละเธอไม่กล้าแบนฉันแน่แต่ฉันแบนเธอก่อนเลย เป็นการ de-risk นั้นการตอบโต้จีนเนี่ยค่อนข้างมีได้จำกัดนะฮะใน article เนี่ยเขาก็พูดถึงว่าหรือว่าจะต้องไปแบนหมูกันเขาบอกว่าอีก choice หนึ่งที่จีนน่าจะทำได้คือแบนหมูคือนำเข้า pork จากเยอรมันเนี่ยพวกขาหมูเยอรมันอะไรแบบนั้นนะฮะเข้าจีนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็ขึ้นภาษีไปเลยขาหมูไม่ต้องเข้าแล้วแต่ว่ามันตอบโต้แบบสมน้ำสมเนื้อหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจนะคนนึงแบน EV คนนึงแบนหมูอาจจะไม่พอนะก็มีการพูดถึงการแบนการนำเข้าเครื่องยนต์ที่มันเกิน 2.5 ลิตรขึ้นไปเนี่ยก็จะแบนนะครับเพื่อให้มันแฟร์แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศมาอย่างชัดเจนจากฝั่งปักกิ่งนะฮะเดี๋ยวรอดูนะใกล้แล้วเขาดาวนะฮะอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งนะสัปดาห์หน้าเราได้เจอกันแล้วการแบนหนักๆจาก EU ใส่รถยุโรปนะฮะ